ขวัญเสาเอกเสาโท ได้รับเกียรติจากท่านนายก ท่านรอง แล้วก็ท่านประธานสภาเนาะ โอ้ จำบ่ค่อยได้ปานใดครับ คุณพ่อทุกคนนะครับ ก็เป็นเกียรติให้ลูกให้หลาน ให้บ้านให้เมือง บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขก็ย้อนมีผู้ใหญ่ดีๆ ครับ คอยดูแลบ้านเมืองเฮา ก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกครับ ที่ดูแลสังคมเป็นอย่างดีเนาะ สังคมเฮาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา มื้อนี้ก็สิเป็นยกเสาแหกเสาขวัญเสาเอกเสาโท ให้กับแม่แตงเฮาเนาะ ก็ตอนนี้ก็รอแค่ดอกไม้ขันห้า ก็สิสามารถทำพิธีได้เลย ก็คือย้ายแม่ธรณีเนาะ เดี๋ยวให้แม่แตงมาเด้อครับเด้อ ย้ายแม่ธรณีนำผม
ที่นะ
นี่ครับ ไปตรงเสาเลยครับ
ทีมงานเราบอกเด้อ
ตรงเสานี่ก็ได้ เสานี่ก็กลางที่เฮากันนะ
เออ กลางที่
ครับ
ไปพี่ อ้อมมาพี่ อ้อมพี่ อ้อมพี่ไป
ให้แม่นั่งนี่ก็ได้แม่
ได้ นั่งนี่ เอา
หันหน้าทิศนี่แหละ ให้แม่ถือก่อนเด้อ ถือก่อน จุดเทียน สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ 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 ข้าแต่พระแม่ธรณีเจ้า ผู้ผมยาวลากสนน้อง ผู้สถิตอยู่แห่งห้องใต้พื้นพระสุธา มื้อนี้โตผู้ข้ามาบอกกล่าวอัญเชิญ บ่ล่วงเกินพอเม็ด ลูกเฮ็ดนำฮีตคองเขา ลูกยกเอาขันห้าขอขมาคุณแม่ ผู้ดูแลที่หม่องนี้ลูกขอส้นพักเซา ขอให้พระแม่เจ้าธรณีผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ค้ำดินให้ลูกได้อาศัยส้นซุ่มเย็น ลูกจำเป็นสิก่อสร้างเฮือนซานบ้านที่อยู่ ขอคุณแม่ยับย้ายให้ไปนั่งเนาอยู่ห่างกัน ลูกขอมอบขันห้าบูชาแม่ผู้มีคุณ โปรดการุณรับขัน ลูกกราบวอนไหว้แน่ถ่อนแม่เอ้ย สาธุ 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 เอาหยิบดินใส่ขันแม่ ห้าก้อนเด้อครับ ผมก้อนหนึ่ง ของแม่เอาสี่ก้อนเด้อ ครับ สาม สี่ ครับ ไป ผมสิพาลงไป ยับย้ายใส่ช่วยไปอยู่ทางหลังบ้าน ทางปั๊มน้ำเฮานี่ล่ะ
ปั๊มน้ำนี่
พระแม่ธรณี ให้ยับย้ายมาอยู่หม่องนี้ ให้เอาสิ่งบ่ดีออกไปจากบ้านหลังนี้ มีกระดูกเป็นต้น มีของบ่ดี ของเสียทั้งหลาย ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ขอให้ยับย้ายแทรกแซงออกไป บัดลูกยกบ้านใหม่ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว ลูกสินำท่านแม่ อัญเชิญท่านแม่กลับไปสถานที่เก่าที่เดิมเด้อ สาธุ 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 เด้อครับเด้อ จุดเทียนเป็นประธานพิธี ครับ
นายกผู้นั้นจุดเทียน เอ้า พนมมือนำแน่ จุดเทียน
มีแต่คนกันเองเฮามื้อนี้ มีแต่คนตาฮักตาฮักมาอยู่นำกัน ครับ พ่อนั่งเลยนะ
ขอบคุณท่านนายก
ผมก็สิพาไหว้พระสวดมนต์ ผู้ใดไหว้ได้ก็ไหว้ไปนำกันนะครับเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ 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 อันนี้ก็เป็นมหาสังข์มงคล สังข์เวียนขวา เป็นสังข์ที่ มันเป็นสังข์แท้ที่จั่งองค์นี้สิมีราคาหลักล้านนะ ก็เลยเฮ็ดทองเหลืองออกมาเพื่อให้เป็นมงคล สิ่งใดที่ออกจากสังข์นี้เป็นสิ่งมหามงคล เป็นสิ่งที่เป็นมงคล นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ เมตตาคุณัง อะระหัง เมตตา เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา เมตตาคุณัง อะระหัง เมตตา เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา เมตตาคุณัง อะระหัง เมตตา เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา โชคดี มีชัย มั่งคั่ง ร่ำรวย โชคโชค โชคดี เป็นเศรษฐีขาขึ้น มั่งมีศรีสุข โชคดีเรื่องการงาน โชคดีเรื่องการเงิน โชคดีเรื่องโชคลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว แก่เฒ่า 100 ปี ไม่เจ็บไม่จนด้วยเถิด อนุโมทามิ สาธุ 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 นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ พุทธปูชา มหาเตชะวันโต ธัมมปูชา มหาปัญญวันโต สังฆปูชา มหาโภควโห ติ โลกนาถัง อภิปูชยามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนานัง พรหมสหปตินามัง อาทิกัปเปสุ อากัปโต ปัญจะ ปทุมมัง ทิสวา นะโม พุทธายะ วันทะนัง สิโร เม พุทธเทวัญจะ นะราเต พรหมเทวตา <clears throat> หะทะยัง นาฬกัญเจวะ ทะเวหัฏเฐ ปะทะเม <clears throat> สุราปาเท วิสนุกัญเจวะ สัพพะกัมมาปะสิทธิเม สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ <clears throat> สัพพะโสตถี ภะวันตุ เม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยะ ตถาคโต สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สัพพะธัมมาปะสิทธิเม สัพพะปะสิทธิ ปะสิทธิเม สาธุ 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 นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม <clears throat> ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตา ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะสะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ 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 สิทธิการิยะ ข้าพเจ้าจะขอบูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ <coughs> อิติปิโส ภควา ข้าขออาราธนา นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ข้าจะอาราธนาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า คุณพระปัจเจกพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระสาวกพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระอาทิตย์จวบถึงพระเสาร์ ข้าขออาราธนาคุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์ทั้ง 10 ทัศ คุณพระมหากษัตริย์อันดำรงแผ่นดิน คุณศีล 5 ศีล 8 10 ประการ คุณศีล 227 ประการ และคุณท่านผู้มีคุณแล้ว จึงอาราธนาพระศรีสรรเพชญ์ให้เสด็จมาอยู่เหนือเศียรแห่งข้า ข้าจะขออัญเชิญพระฤาษีตาวัว พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีปไลโกฏ พระฤาษีอรชุน พระฤาษีอิศวร พระฤาษีสมถะ พระฤาษีเพชรฉลูกัน ครูเลข ครูยันต์ ครูตำรับ ครูตำรา ครูพักลักจำ ครูเฒ่าหมอแก่ ทั้งก่อนเก่าและปัจจุบัน พระฤาษีทั้ง 108 พระองค์จงมานั่งเป็นประธาน ข้าจะทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์ทั้งสิ้นทั้งมวล ขอเชิญพระอิศวรลงมาให้ฤกษ์เป็นปฐม ข้าจะอัญเชิญพระนารายณ์ พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ อีกทั้งท้าวเวสสุวรรณ ท้าวโลกบาลทั้งสี่ทิศ อีกทั้งเทพยดาเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลายมาประสิทธิ โอม พิฆเนศายะ นะมะหะ โอม พิฆเนศายะ นะมะหะ โอม พิฆเนศายะ นะมะหะ สาธุ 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 โอม วิษณุยะมะหะ โอม วิษณุสายะมะหะ โอม วิษณุสายะมะหะ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยเจ้าบ้านทุกท่านทุกคน บิดามารดา ลูกหลาน ญาติมิตร ญาติธรรมทุกคนทุกผู้ทุกนาม ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันทั้งสามแดนโลกธาตุ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ ลูกหลานญาติมิตรญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนามมาชุมนุมประชุมพร้อมกัน ณ สถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ ปวงข้าพเจ้าจะทำการกราบไหว้บวงสรวง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ้านเจ้าเรือน แก่ลูกแก่หลาน แก่ญาติแก่มิตร แก่ทุกคนในบ้านหลังนี้ แก่สถานที่แห่งนี้ แก่ผู้คน ณ อยู่สถานที่เหล่านี้ และขอน้อมเกล้ากำเนิดอัญเชิญ ท่านท้าวมหาพรหม เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย เทวดาอารักขสังขาร เทวดาอารักขสถาน ทุกท่านทุกพระองค์ อีกทั้งเทพยดาเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดทั้งท่านผู้ทรงอำนาจ ท่านผู้ทรงญาณ ท่านผู้ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการทุกท่านทุกพระองค์ อันปวงข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งเจ้าบ้านทุกคนที่เกี่ยวข้องกัน ได้เชื้อเชิญอาราธนามาชุมนุมประชุมพร้อมกัน ณ สถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ ในโอกาสบัดนี้ได้โปรดเมตตารับเครื่องสังเวยบูชาสัพพะทั้งหลายเหล่านี้ ให้เป็นที่สำราญแล้วได้โปรดอนุโมทนาการ แผ่บารมีคุ้มครองพิทักษ์รักษา และเกื้อหนุนผู้คนเหล่านี้ สถานที่แห่งนี้ บ้านหลังนี้ ตลอดถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกัน ให้เจริญรุ่งเรือง โชคดีมีชัย มีกินมีใช้ ตลอดไปชั่วกาลนานด้วยเทอญ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทตัง วรัง อาคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวานัง เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ <coughs> ปะโต เมตัง ปรชีวินัง สุขโต จุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโต จุติ ปุตตะกาโม ละเพ ปุตตัง ธนะกาโม ละเพ ธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อรหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขปันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ขอจงมาปกป้องคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ บ้านหลังนี้ทั้งสี่ทิศด้วยเถิด ขอจงบังเกิดด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ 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 นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอพรจากทุกท่านทุกพระองค์ด้วยจิตตาที่เป็นพุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ขอจงประสาทพรเพลิดแพร้ววิเศษศรี แก่ลูกหลานผู้เพ่งภักดี ยัญญกิจบัตรพลีเจตจำนง ข้าแต่องค์พระพรหมปรเมศ จงคุ้มประเทศขอบเขตขันธ์ ให้ลูกหลานมีสุขทุกคืนวัน สิ่งโศกาอาสัญอย่าได้มี ให้เรืองรุ่งฟุ้งเฟื่องกระเดื่องเดช หมู่ศัตรูอาเพศมลายสิ้น คุ้มบ้านคุ้มเรือนคุ้มชีวิน คุ้มทรัพย์คุ้มสินศฤงคาร คิดทำการงานใดให้ก้าวหน้า คิดทำการค้าหนไหนให้เกื้อหนุน คิดทำกิจการงานใดให้ไพบูลย์ ขอพระให้เกื้อกูลช่วยหนุนนำ ให้เลื่องชื่อลือยศปรากฏเกียรติ ศัตรูเบียนเบียดมลายสูญ ดังอาทิตย์อุทัยแสงยามอรุณ ให้อบอุ่นถ้วนทั่วทุกตัวคน อีกทั้งทรัพย์ทั้งลาภอย่ารู้ขาด จะหมายมาดสิ่งใดใฝ่ประสงค์ ให้สมดังเจตนาอันจำนง จงมั่นคงทุกครา สถาวรเทอญ สาธุเอาเด้อแม่เด้อ สาธุเอาเด้อพ่อเด้อ สาธุ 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 นะโม เม มหาพรหมานัง สักการะวันทนะ สูปัง พยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทตัง วรัง อาคัจฉันตุ ปริปุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวานัง เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ อสีวิสา โฆระวิสา เย สัพเพ นยนา วุฑฒา ชะลัฏฐาวา ปะภะเตยา นทีชรา กะโรนตุ โน มหาโสตถิง อายุมาโรธิยัง สทา ข้าพเจ้าจะขอบูชาคุณพญานาคทุกๆ ตระกูล ทุกๆ ท่าน ทุกๆ พระองค์ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ขอให้ท่านจงบังเกิดแต่ความสมบูรณ์พูนสุขทั้งทางโลกและทางธรรม และนำพาความดี นำพาความร่ำรวยมาสู่ลูกสู่หลาน ณ บ้านหลังนี้ สถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด ขอจงบังเกิดด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ